ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาเบิ่งนะครับ การเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาดุกในกระชังนะครับ ก็คือตอนนี้จะคัดไซส์ปลาดุกนะครับ เพื่อไปขายไปจำหน่ายนะครับ ตัวใดใหญ่ก็คัดไปขาย ตัวใดน้อยก็เอาปล่อยลงกระชังเลี้ยงไว้คือเก่านะครับ ครับลองตักเบิ่งอีกจักเทื่อนะครับ จักเทื่อสองเทื่อ กระชังนี้ก็เอามาลงทีแรกก็สองร้อยตัวนะครับ ปลาดุก ปลาดุกสองร้อยตัว ก็ตักขายไปแหน่แล้วนะครับ เหลือประมาณร้อยห้าสิบตัว ตักเบิ่งอีกจักเทื่อนะครับ ว่ามันสิยังโตใหญ่บ่ ก็ต ตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งนะครับ สระ สระอยู่กลางทุ่ง บรรยากาศก็ข้าวกำลังเขียวงามนะครับ ปลาดุกชุดนี้เป็นปลาดุกสายพันธุ์บิ๊กอุยนะครับ เราก็ลองไปคัดอยู่ร่มเบิ่งนะครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อน คัดตัวน้อยออกก่อนนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ เฮ็ดไว้ก็พอได้กินพอได้ขายครับ หักค่าหัวอาหาร หักค่าซื้อพันธุ์ปลาดุกก็ต้นทุนก็เหลือบ่หลาย กำไรก็เหลือบ่หลาย การเลี้ยงในกระชังนะครับสำหรับเลี้ยงปลาดุกผมว่ามันก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือเราบ่ได้เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำนะครับ เลี้ยงในกระชัง กับการจับปลาเราจับง่ายนะครับ เวลาเราอยากได้ปลาเราเอาแนวตักเอาก็ได้เลยนะครับ บ่ต้องยุ่งยากบ่ต้องสูบน้ำออก ข้อเสียก็คือถ้าเป็นกระชังแบบมีเสานะครับ บาดน้ำเวลาฝนตกหนักน้ำขึ้นนะครับ น้ำสิท่วมกระชัง ปลามีแต่ไซส์โตงามงามนะครับ มะเขือนะครับ ปลูกไว้พอได้เก็บกิน เก็บขายนะครับ มะเขือ มะเผ็ด ปลูกไว้อย่างบ่หลาย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็พามาเบิ่งการเลี้ยงปลาดุกนะครับ การเลี้ยงปลาดุกให้หัวอาหารให้เช้าแลงนะครับ ให้เป็นตามสเต็ป ไซส์น้อย ไซส์ใหญ่ ไซส์กลางนะครับ มะเขือก็มีแต่หน่วยงามงามนะครับ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังนะครับ ตามธรรมชาติใส่แต่ปุ๋ย สระก็ขนาดบ่ใหญ่นะครับ เฮ็ดกระชังหลายหลายอันไว้ ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกหมากถั่วนะครับ คะน้าทองคำนะครับ ตามศาสตร์พระราชา ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่อง YouTube และทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นำแหน่นะครับ ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ